เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Nkikzer ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม City Skyline หนึ่ง นะครับ เพราะว่าภาคสองออกแล้วแต่ว่า ยังไม่มีกระตังซื้อครับเราก็ยังอยู่กับภาคหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อัดนานมาก ทั้งเกมนี้แล้วก็ YouTube นะครับ ก็อาจจะพูด แปลกๆไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งผมยอมรับเลยนะครับว่าเกมนี้ผมไม่ได้อัดนานมาก แล้วก็ไม่ได้เล่นนานมากครับ จนผมต้องมาดูคลิปตัวเองว่ามันเล่นยังไงนะครับ แล้วผม อ่า ทิ้งอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกมนี้กันนะครับ City Skyline ถ้าใครยังไม่เคยดูภาคหนึ่งกับภาคสองก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าตอนนี้เราพัฒนาเมืองไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ถ้าให้อธิบายคร่าวๆก็คือเกมสร้างเมืองประมาณก็แค่นั้นแหละครับ สร้างเมือง ให้ ให้สิ่งที่ คนในเมืองอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้ปัญหารถติดแก้ปัญหานู่นนี่นั่น แต่เคอร์เซอร์เมาส์ผมหายนะครับแป๊บนึง โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ มันแก้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ก็ ถึงอาจอาจจะแก้ได้แต่ผมไม่รู้แก้ไงนะครับ อ่าเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ อ่ามา ซึ่งเราทิ้งไว้ตอนนี้ อันนี้คืออย่างที่บอกนะครับ อันนี้คือ บาร์สิ่งที่ คนอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนบ้านโซนสีเขียวคือโซนบ้าน โซนสี ฟ้าคือโซนพาณิชย์ ส่วน สีส้มคืออุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมก็ต้องแยกกับโซนที่อยู่อาศัยนะครับ อันนี้อย่างเป็นที่แน่นอนอยู่ละ มาเราจะขยายมาตรงนี้นะครับ โอ้ โอ้ เรา ผิดพลาดนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไร คนอยู่ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ เราอยากรู้ว่าคนต้องการอะไร เรามาดูทางด้านของโรงนี่ดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่โรง เป็นสถานีดับเพลิงนะครับ อ่า เรามีเงินตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะ เรา เราต้องดูของด้านภาษีก่อนนะครับ ภาษีเราอยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะดีนะครับ อืม อ่า โอเค เราใช้ เราใช้คีย์บอร์ดเล่นไปก่อน ถอดฟอนต์เหรอเมืองเรา ใครตั้งชื่ออ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นโซนบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับ เราก็จะสร้างไปเลย แล้วก็มีทางด้านของโซนสีน้ำเงินด้วย นี่เราจะเอาโซนสีน้ำเงินมาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอคนมาอยู่อาศัย โรงขยะเราพอไหม ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะไม่พอใช่ไหม อ๋อพอ ตอนเนี้ย แล้วไฟ โอเคนะครับ ไฟกำลังจะติด โอเค ตอนเนี้ยที่เทน้ำเสียเราไม่ค่อยพอ เราต้องดูด้วยนะว่าน้ำมันมาทางไหน ไม่ใช่เราไปดูด ไม่ใช่เราไปปล่อยของเสียแล้วเรามาดูดนะ ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เรา เราก็ต้องทิ้ง ทิ้งน้ำเสียตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องต่อท่อมา ถ้าถามผมว่าผมรู้ได้ไงว่าเมาส์อยู่ไหนนะครับ ไม่รู้ครับ เอ่อ กะกะเอา ตอนนี้มีคนอยากได้สู่ส่วนทางด้านของ อ่า เป็นนี่ครับ อุตสาหกรรมเราแยกกับตัวเมืองอย่างนี้นะครับ อ่า เรา เราจะเอา เราดูของทางด้านของโรงพยาบาลครับ อันนี้เป็นดับเพลิง ดูเหมือนว่าจะไม่มีสุสานใช่ไหมนะฮะ สุสานเราเอามาตั้งไว้ตรงไหนดี เราตั้งไว้ไกลๆเมืองหน่อยไหมฮะ เพราะว่าผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครอยากอยู่ใกล้สุสาน อ๋อ แต่ว่า อ๋อ อ๋อ มันต้องไว้ในเมืองนะครับ ดูดู อ่า อย่างนี้ ไว้ตรงนี้นะครับ ทุกคนโอเค ทุกคนดีใจนะครับ มีสุสานอยู่ใกล้บ้าน ก็แปลกๆนะ ถ้าเป็นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากมีสุสานอยู่ใกล้บ้านไหมครับ ก็ ก็เดินทางสะดวกนะครับ อันนี้เป็นบัส เป็น อ่า เป็นแบบคล้ายๆหมอชิดด้วยนะครับ ไม่รู้ แต่ว่า อ่า เราต่อไฟต่อน้ำให้เขาก่อนนะครับ ดับเพลิงอ่ะไม่พอตรงนี้นะครับ เราดับเพลิงอ่ะมาตรงนี้ดีกว่านะครับ ดับเพลิงเราไว้ตรงนี้ แล้วเราต่อถนนไหม หรืออย่าพึ่งเลย ตอนนี้เรามีประชากรอยู่ สามพัน คนนะครับ โดยประมาณ การศึกษาเราก็ให้ความสำคัญ อ๋อ นี่ไม่ใช่การศึกษาโทษที อันนี้เป็นคุกเหรอ ไม่ เป็นโรง เป็นสถานีตำรวจนะครับ โรงอีกแล้ว อ่า สถานีตำรวจเราไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แถวชุมชนมา แล้วก็มีการศึกษาด้วยนะครับ การศึกษาเรายังไม่มีเงิน แต่ว่าเราต้องการเป็นเด็กเล็กนะครับ elementary ก็คือคล้ายๆอนุบาลหรือเปล่า ไม่ก็แบบว่าเตรียมอนุบาลอะ อืม นะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เราจะเอาไว้กลางเมืองเลยไหมครับ เพื่อให้มันแบบเข้าถึงง่าย เอาไว้โซนไหนดีครับ เราต้องไว้แบบกลางเมือง ตรงนี้ดูไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยมีใครเข้าถึงนะ เพราะฉะนั้นเราไว้อย่างนี้เลยนะครับ อาจจะทุบบ้านหน่อย แต่ว่าเพื่อ เอ่อ โครงสร้างพื้นฐานนะ แล้วก็ไอ้บัสดีพอร์ตเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยสร้างทีหลังนะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เรา fast forward ไปนะครับ เดี๋ยวเรา fast forward ไปก่อนครับ อ่า เรา fast forward ให้เวลามันเร็วขึ้น เราจะได้ เราจะได้แบบว่ามีเงินเข้ามาเร็วๆนะครับ อ่ะมา ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องสร้างบ้านแล้วนะครับ เออ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าผมสร้างผิดอ่ะ อันนี้เป็น two lane road with a sidewalk ใช่เดี๋ยวเอานี้ไปก่อนนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันไงนะ แต่ว่าใช้นี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น slope นิดนึง เป็นชันหน่อย เป็นเชิงเขาหน่อย เราเขาบอกว่าเราต้องการน้ำ เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด ต้องการเป็นที่อยู่อาศัย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อีเมาส์ก็หายไปอีกนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เราต้องการเป็นที่อยู่อาศัยนะตรงนี้ แต่ว่าเราต้อง cancel cancel ไอ้นี่ก่อนนะ ไม่ใช่ office zone เรา cancel ตรงนี้ทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นบ้านคนนะ ตรงนี้เป็นบ้านคนนะครับ โอเค นี้เป็นบ้านคนนะครับ นี่ แล้วก็โซนตรงนี้เป็นโซนศูนย์การค้าแล้วกันนะ เป็นโซน เป็นโซนพาณิชย์ อ่า แล้วเราก็อย่าลืมต่อน้ำให้เขานะครับ เอิ่ม เดี๋ยว อย่าลืมต่อน้ำให้เขานะครับ อ่า ไม่งั้นเขาไม่มีน้ำใช้นะครับ โอเคครับ แล้วไฟได้แล้ว ไฟยัง การผลิตยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่า ตอนเนี้ยรถดับไม่ ไอเดี๋ยว ทำไม ทำไมมันไม่ ไม่เนี่ยครับผม อันนี้คือโรงขยะ เดี๋ยว ไม่มีการ processing อ่า อันนี้มันควรจะเป็น ผมไม่เข้าใจว่ามันต้องการอะไรอ่ะ เขาต้องการน้ำนะครับ เราต่อน้ำไปไม่ถึงโทษที การศึกษาก็ยัง ยังคงเป็นงานยากของเรานะครับ ดู อันนี้คืออะไรครับ นี่คืออะไรครับ Not enough educated worker อ๋อ เพราะว่าเราไม่มีโรงเรียนนะ เออ โรงเรียนเราต้องเยอะกว่านี้อ่ะ ซึ่งเงินเรายังไม่พอไง ต้องเข้าใจหน่อย นี่ อ่ะ ตรงนี้เป็นโซนใหม่ เพราะฉะนั้นผมว่าผมจะสร้างโรงเรียนนะ ให้รองรับกับประชากรตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาแล้ว เอาเป็นว่าช่างมันก่อนนะครับ เราเอาเท่าที่ได้ แล้วตอนนี้อุตสาหกรรมเราบูมนะครับ อ่า ต้องการอุตสาหกรรมนะครับ เราต้องการถนนนะ เราต้องการถนนนะ มันจะเล่นยากนิดนึงนะท่านผู้ชมครับ ขออภัยครับว่าผมแก้ไม่เป็น อ่า เราอยากไป เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่คือ มันมืดอะ เราเป็น อันนี้เป็นโซนอุตสาหกรรมนะครับ แก้เอา เอา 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 แก้ขัดไปก่อน ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเค มา เรา เราดูซิว่าประชากรเราแฮปปี้ดีไหมนะ อ่ะ อันนี้คือพวกแบบ Twitter มาเรามาดูกันว่าคนโอเคไหมนะครับ เราสามารถสร้างสวนสาธารณะได้ด้วย โอ้โห มา เพื่อให้อะไร เพื่อให้คนมาเดินเล่นนะครับ นี่เป็นวงกว้างเลยเห็นไหม เรา เรา เราสามารถสร้างตรงไหนได้บ้างอะ ให้มันแบบครอบคลุมอะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้นะครับ สร้างดิ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ คนก็จะดีใจนะครับ ว่ามีสวนสาธารณะใกล้บ้าน นอกจากสวนสาธารณะแล้วเนี่ย ยังมีห้องสมุดด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้เป็น ยังไม่มีห้องสมุดนะ ห้องสมุดยังไม่เปิด เดี๋ยว มี High School อันนี้เป็นโรงเรียน โรงเรียน สเกลใหญ่มาก ตอนนี้ อ่า เรา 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 เราอยากให้มันแบบมาอยู่กลางเมืองอะ ให้มันแบบเข้าถึงง่ายนะครับ แต่ว่าเอามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ โอเค เงินตอนนี้เรายังถือว่าในระดับใช้ได้นะครับ อ่ะ ดูไปนะครับ เขาบอกว่าค่าน้ำเราแพง ค่าน้ำและค่าไฟ ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะครับ อ่า คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าโรงงานตรงนี้ไม่มีน้ำใช้สงสัยผมลืมต่อ รอแป๊บนะ โอเค select หมวดน้ำ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับ โทษที บางทีเราก็ดูเยอะเกิน ตอนนี้บ้านตรงนี้เป็นบ้านร้างไปแล้ว เพราะว่ามีคนน้อยเหรอ เดี๋ยวเราขอสร้างเป็นบ้านในเมืองใหม่ตรงนี้ อ่า นี่ครับ แล้วเราก็ตัดมาตรงนี้เพื่อที่จะได้สร้างบ้านได้เยอะขึ้นนะ นี่จะเป็นเมืองใน ถนนมันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงก็ต้องเข้าใจว่า เพราะว่ามันไม่มี เคอร์เซอร์แล้วมันแบบแปลกๆ แต่ตรงนี้มันสร้างได้เหรอ มันเป็นภูเขาด้วยนะ ผมว่าเขาน่าจะสร้างได้แหละ เพราะเขาเก่ง เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง select หมวดบ้านก่อนนะ ไม่ใช่เราไปสร้างแบบอุตสาหกรรมตรงนี้นี่โดนบ่นตายเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นบ้านนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมมีที่หนึ่งตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่อุตสาหกรรมโทษที เป็นค้าขายเลยนะ แล้วก็อย่าลืมต่อน้ำให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาช่วงนี้เขาขี้บ่นด้วยนะ ไฟยังพอไหม ไฟตอนนี้เริ่มไม่พอแล้วนะครับ แต่ว่าเรามีพลังงานน้ำนะครับ ต้องเป็นในน้ำด้วยนะ อ่า ได้สิบเจ็ด คือตรงนี้มันเรา เราเลือกที่ได้ไม่ค่อยดีนะ มันไม่ค่อยดี อันนี้ได้แค่แบบ สองสาม เมกะวัตต์เองอะ สูงสุดก็แค่แปด อ๋อ ตรงนี้เรามีวางไว้ละ โอเค เรามากระจุกตัวกันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ สิบสาม ได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ สิบสาม ได้ เราสร้างไว้เพื่อที่มันจะไม่เป็นปัญหาในอนาคต เราสร้างไว้เยอะๆ โอเค น้ำล่ะ น้ำยังโอเคอยู่นะครับ โซนใหม่ก็มีคนเข้ามาใช้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กลายเป็นโซนของทางด้าน อ่า ไอเนี้ยเยอะนะครับ เป็นโซนไอเนี้ยอะไรวะ อ่า อุตสาหกรรมนะ เราต่อน้ำเข้ามาตรงนี้ก่อน ให้มันแบบ ให้มันอยู่ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้เป็นโซนอุตสาหกรรมนะครับ เป็นนิคมเลย แต่ว่าประเด็นคือเราจะมีไฟฟ้าต่อมาไหม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวรอเขามาสร้างก่อนแล้วเดี๋ยวผมต่อไฟฟ้ามาให้ ผมไม่ได้เล่นนานผมก็ลืมนะว่ามันเล่นยังไง ไม่ได้เล่นนานมาก เราห้างสร้างกำกันกับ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 เรื่องกังหันลมให้เขาเลยไหม แบบเป็นโซนพิเศษ มาสร้างกังหันกังหันลมให้เขาเลย แล้วก็เชื่อมมาตรงนี้ด้วย มันจะได้แบบ ช่วยกันนะครับ อ่า ตอนนี้คนเริ่มอยากมาอยู่เราแล้ว ตอนนี้มีคนอยู่ สี่พัน คนแล้วนะครับ เราต้องการ เดี๋ยวเราปลดล็อกนะครับ เป้าหมายของเราคือการไปที่ Busy Town นะครับ ก็คือ ไอ้ เดี๋ยว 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 ทำไมไฟฟ้ากระตุกล่ะ โอ้ย เราไม่พอนะครับ เดี๋ยวพลังงานเราไม่พอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบสามเมกะวัตต์แล้วก็ไม่พออีกเหรอ อ๋อ สงสัยไอ้นี่มันใช้ไฟเยอะเหรอ ไอ้โรงงานอะ ใช้ไฟเยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราหา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวโซนใหม่ก็ ใช้ไฟเยอะนะครับ หรือว่าเป็นเพราะอะไรอะ ทำไมอยู่ดีๆไฟตกอะ เนี่ยเห็นปะแล้วไฟก็เพิ่ม แสดงว่าเหมือนไฟตกตกอะเหมือนเป็นแบบ อยู่ดีๆก็ไฟมัน กระตุกนะครับ Police Department เหรอ อันนี้ Fire Department นะครับ สะ ดับเพลิงนี่ ดับเพลิงเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเพลิงเราจะได้ดับทันมา ส่วนทางด้านของ ไอ้นี่ยังไม่ได้สร้างเลย เดี๋ยว รอเก็บเงินสร้างด้วย อ่า ศูนย์รถบัสเนี่ย ผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะ อ่า ทางด้านของ โรงพยาบาลนะครับ เป็นคลินิกเล็กๆ สถานีตำรวจเป็นยังไงบ้าง สถานีตำรวจก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้เราต้องการคน ตอนนี้คือเขาบอกว่าเขาต้องการพนักงาน เราก็พอเราต้องการพนักงานเราก็ต้องมีที่ให้เขาอยู่ ใช่ไหมครับ เราก็ต้องสร้างเมือง อ่า บนเนินเลยนะฮะ อันนี้เป็นโครงการใหญ่เลยนะครับ เป็น มันจะมาเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นบล็อกบล็อกนะครับ เพื่อที่จะใช้ได้ได้โอเค แล้วก็ตัดผ่านนี้ให้มันแบบ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาคนมาอยู่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไฟมันจะพอไหม น้ำมันจะพอไหม แต่ว่าเอาเป็นว่าเราเอาคนมาก่อน นะครับ เอามาแค่โซนแรกก่อน ข้างบนยังไม่ต้อง มัน select มันเลือกยากนะ เลือกช่องยากอะ ไม่รู้ว่าเมาส์เราอยู่ไหน เอาให้หมดเลยนะครับ โอเค แล้วทีนี้น้ำครับ มาต่อไปถึงข้างบนเลยนะ เพื่อที่จะแบบว่า ไม่ต้องมาแบบกังวลอีก ไม่ต้องมาพะวงเรื่องน้ำอีกนะ ไฟฟ้าล่ะ ไฟฟ้าเนี่ยไม่พอ เอ้ย ไฟฟ้าตกอีกแล้วปะ จำได้ว่าสูงสุดมันเจเนเรตได้ ร้อยสี่สิบ เนี่ยไฟฟ้าตกครับ หรือเราต้องเอาพลังงานถ่านมาเลยนะครับ ไฟฟ้าตกอีกแล้วครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วขึ้นมาอีกแล้ว คืออะไร เป็นช่วงหน้าแล้ง เป็นช่วงแบบไม่มีลมอย่างเงี้ยหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าถ้าเราอัปเกรดไปเมืองใหญ่อะ มันน่าจะมีแหล่งพลังงานที่ดีกว่า อันนี้ไหม เป็นแบบโซล่าอย่างเงี้ย ให้เราแบบสร้างพลังงานแล้วเก็บไว้เลยนะ บางโรงงานก็ล้างแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีคนไม่พอนะครับ ไม่พอกับจำนวนแบบจำนวนคนที่เขาต้องการจ้างอะ มัน ตรงนี้มันสร้างยากนะ เดี๋ยว เพราะว่ามัน มันชันอะ เห็นปะ เออ เราสร้างถนนเชื่อมหลายอันดีกว่า รถจะได้ไม่ติดนะ ตรงนี้เป็นโซน โซน เป็นโซนศูนย์การค้าก็ดีนะ เป็นแบบ เป็นการ การระหว่าง โอ้ นี่ไง การระหว่างโซนเมืองกับโซนอุตสาหกรรมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้แล้ว เราอัปเกรดมาเป็น Busy Town แล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เข้าเกมมา เป็นเดือนเป็นปีเหมือนกัน เราปลดล็อกโซน เราสามารถเป็นโซนเมืองได้นะครับ เป็น เป็นโซนนิ่งจัดโซนนิ่งจัดผังเมืองได้นะครับ เราสามารถมีสถานที่ท่องเที่ยวได้ มี มี อ่า policy คืออะไรนะ นโยบายเมืองนะครับ เออ ใหม่ๆ ได้ มีถนนใหม่นะครับ ดีไซน์ใหม่ ที่จะมีต้นไม้อยู่ตรงกลางบ้าง อะไรบ้าง มีทางด่วนนะครับ มีตึกใหม่ด้วย มีโรงไฟฟ้าพลังงาน เป็นใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็มีสถานีตำรวจ มีโรงพยาบาลอันใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีสถานีดับเพลิงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเมือง แล้วก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รอดูว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะทำเป็นเกี่ยวกับเกมอะไรนะครับ ก็ผม ผมรู้ผมพูดมาหลายรอบแล้ว ว่าจะกลับมาทำคลิปนะครับ ครั้งนี้ก็พยายามนะครับ ปิดเทอมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ